ราชาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งอยู่ทานะครับ มื้อนี้ผมสิมีสินค้ามาแนะนำนี่นะครับคือโฉมหน้าของสินค้าที่ผมสิมาแนะนำสินค้าตัวนี้คือเครื่องสับหญ้าแม็คนัมพาวเวอร์รุ่นแปดใบมีดนะครับตัวนี้ใส่มอเตอร์นะครับใส่มอเตอร์ขนาดมอเตอร์ สามแรงรอบมอเตอร์ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้างในกันเลยว่ามันสิเป็นจังไดครับใบมีดของมัน นี่นะครับคือใบมีด ใบมีดของมันสิมีความแข็งแรงทนทาน ตัวนี้คือลูกรีดรีดลำต้นรีดลำต้นให้มันแตกแตก ให้มันตักให้มันหักให้มันแตกก่อนแล้วมันก็มาสับเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวสับสับหญ้านี้เปียเฮานะครับ ตัวนี้คือเกียร์เกียร์ปรับสั้นปรับยาวของมันความยาวนี่ประมาณข้อมือหนึ่งความสั้นนี่ประมาณครึ่งข้อมือเด้อครับตัวนี้ ข้อดีของมันคือมีเกียร์นี่แหละบ่เมื่อย คุณสมบัติและวิธีการของมันวิธีการใช้งานของมันนะครับคุณสมบัติคือสับหญ้าพวกหญ้านี้เปียกิ่งกระถินต้นข้าวโพด แล้วก็พวกทั้งทั้งปาล์มทั้งเผามาด้วยครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการสับหญ้ากันเลยนะครับครับอันดับแรกเราก็ต้องใส่เกียร์ก่อนนะครับใส่เกียร์เครื่องสับหญ้าก่อน แล้วก็เราก็มาเปิดเบรกเกอร์ไฟนะครับเบรกเกอร์เครื่องสับหญ้าตัวนี้เดี๋ยวนี้คือเบรกเกอร์เครื่องสับหญ้าเราเปิดขึ้นเลยครับ แล้วเราก็น้ำหญ้าน้ำหญ้าที่เราเตรียมไว้นะครับเขาที่ใส่หน่อยใส่หลายกันแล้วแต่เราเลยครับ เขาก็ใส่เข้าไปทำเข้าไป อันนี้เขาต้องไปตัดหญ้าปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลยมันนี่ตัดของมันไปเอง ครับ เขาก็เบิ่งสิ่งงานของเขาก่อนว่ามันหมุนบ่ เขาก็ดับเครื่องก่อนดับเครื่องแล้วเขาก็ มันใส่เกียร์อีกเกียร์หนึ่ง นี่ครับเราก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นไฟขึ้นอีก เขาก็ปล่อยหญ้าไป เขาก็ดับ แล้วก็มาเบิ่งสิ่งงานของเขา สิ่งงานของเขาวันนี้แตกต่างกันบ่ นะครับ มุนอีปุยพี่น้องเอ้ย ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องสับหญ้าแม็คนัมพาวเวอร์รุ่นแปดใบมีดของเขานะครับ หากลูกค้าซื้อสินค้าทั้งร้านเขาไปแล้วบ่ต้องกังวลใจว่าสินค้าจะมีปัญหานะครับเพราะทางร้านของเขามีช่างผู้ชำนาญการสามารถนำสินค้าเข้ามาเช็คทางร้านของเราได้นะครับหรือโทรสอบถามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับร้านของเขาตั้งอยู่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพจ Racha Powertools ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทางร้านของเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนราชาครบเครื่อง เรื่องเกษตรราชาขอบคุณครับ